ไม่พลังสู
ฮะ
พลังสูบุรี
ด้านนี้หนักนี่หน่อย
นักหัว
ลงไปเลยลงไปเลย
แกล้งครั้งนี้เนาะ
ได้ได้ได้
น้ำนักไม่ตาร้อยแต่ค่อยนั้นเยอะ
ได้ได้ได้ไม่
ผมเรียกพ่ออยู่ที่น้ำนักเป็นยัง ผมได้มาห้าสิบโล
ต้องเปลี่ยน
นี่พ่อ
บอกว่านั่งไอ้จับ
มีชูชีพครับ
อ๋อชูชีพต้องไปชูชีพแล้วเปลี่ยน
เดี๋ยวไปถ่ายมุมช้างเผือกให้มุมที่สวยที่สุดนะลองลองนะเดี๋ยวจะเก็บภาพช้างเผือก
ที่พี่คนที่เราค่อยมาปีแล้ว บ้านกันเลย เราไปไปเปลือกไปอยู่ตรงนั้นเลย
แน่นอนเลยเพื่อนก็ต้องบอกว่า
เพี้ยนมานี่เพี้ยน
ไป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 
คนกันแล้ว
ไปไปไป
อธิบายอธิบายอธิบายบรรยายบรรยายไกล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  ไกลเถื่อนไกลเถื่อนภาพ
นี่ก็ได้นี่เราหลังจะเรียนลา
ยังไงดีฟันลี่
ยอกปัดลี่ได้
นานหมด
บัตร เล็กเล็กบัตรมั่งเวลาปู
คนมีความ
รักบ้านเนี่ยตับการรู้
ไอ้นี่เขาเขาดอนใช่ไหมนั่นนี่
โดน
ลุงมดกูบอกลุงมาตรงนี้
ขึ้นเหนือหรอกขึ้นหลัง
เนี่ยฉากนี้เป็นล้านล้านบอกให้เรื่องจริงนะไม่ใช่ว่าผู้สำนวนนะท่านท่าน ล้านล้านผมบอก
ห้ากันยายน
เนี่ยถามว่านี่มีมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรตลาดน้ำตลาดอะไรอยู่
การเมืองเกาะกลางนำทีมโดย
พอได้พอได้เอาตังค์
เกาะกลาง
อยู่ที่ว่าทุกอย่างให้พร้อมก่อนไงให้เป็นตัวเมืองให้สะพานติด
ครับลงพื้นที่ สำรวจแหล่งท่องเที่ยว
ได้ได้ได้หมด
ธรรมชาตินะครับ
อยู่ที่เราไอ้นู้น
ประธานท่องเที่ยว
ขอให้ทุกอย่างมันถึงเวลา
สมุทรนะครับท่านสมเกียรติ Suetrng นะครับ
ทำเลยทำเลย ทำเลยวะ
ทำเลย
ไม่ใช่จำเป็นครับเขาจะว่าทำทำเร็วๆครับเพราะมันจำไม่ได้
เรียบร้อยแล้ว
ที่แกจำไม่ได้ลงวันนี้เล่นให้เลย
ไม่ครับว่าทำทำไม่ได้
ทำไปไหมครับทำไปไหม
ทำทำได้มาแล้วไม่รู้ยังเอาหนองบัว
ได้ทำไปไหม
ไม่รู้ไปที่
ต้องทำกันบ้านเลย
ครับไปไปลุก ลาออกนะครับ
นี่ทำ
อยู่สามแยกเลยทำนี่
เรียกครับนี่เราขึ้นเกียรติก่อน
อย่าโชว์อย่าช้า ทำไปมานี่เราประวัติได้เลยว่าสมัยก่อน อ่า
ตอนกุ้งแล้วไปกันอีกอ่ะ
โอ้ยทำร้ายทำหน้ามา
หมู่บ้านของเรา
แต่ทำใจมีเดียวรังนกกันทำได้ไรอ่ะ
นี่ตามเดียว ดูแค่ดูแค่หวานก็คือไม่ใช่
แก้วรังรังนกแก้วได้จริงนะบนู้น
แบกลงมาเลย
เพราะว่าขึ้นไม่ได้นะ แป๊บเดียว
นะครับสวยงามมาก
ทำเยอะ
นี่ทำแก้วไหม
พอรับมาวันนั้นครับทำนี้นะครับ ผมว่าทำเขาบอกว่าว่าห้าร้อยนะครับ
มีทางไหมเพี้ยน ทางเรียบร้อยไหมทาง
บ้านจะรวยกับทำไปอยู่หน่อยเดียว
กูไม่ขึ้น
จะทำเรียบร้อยหมดนะครับ
ว่าปรับ
เพราะ เพราะเรา
ครับด้านหน้าเป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำนะครับ ครับวันนี้ถือว่ามาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับรองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวชม ถ้ำตำบลเกาะกลางของเราครับ
เราอยากว่าทำ ทำปลายไม้นะครับ ทำปลายไม้ทำปลายไม้ที่อยู่กันนะครับ เราอยากว่า
ได้ได้
ถ้าปีจางกัน
ตอนนี้นะครับมีตั้งที่ยางที่ตั้งที่ยางอยู่กันกับ
ถ้ำตีนช้างครับถ้ำตีนช้างใครบอกถ้ำตีนช้าง
ข้อมูลทั้งหมดวันนี้เราเตรียมพร้อมให้เพื่อนำมาพิจารณา ในระดับอำเภอต่อไปนะครับ การสำรวจ เพื่อเตรียม
ครับครับ สวยงามมากครับ
นี่นะครับไปดูไปทำเป็นโค้ดนะครับ ทำเป็นแบบ